มื้อนี้สิมาแกงปลาหมอนาตัวใหญ่ๆ แกงปลาหมอนาใส่หน่อไม้ดอง ไปทำกันเลยค่ะ ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาไปแล้วบ่ต้องคน ตามด้วยหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองของเราอิมพอร์ตมาจากอุบลนะคะ ใส่ไปเลย ปิดฝาทิ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งคนนะคะ อันนี้พริกกับหอมแดงเนาะค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ การเฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายโตเนาะ เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดมาแล้วมันแซ่บก็สูตรของใครก็ของใคร เดี๋ยวเราไปปรุงกันค่ะ ใส่เกลือเนาะค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ ต้องใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ผงนัวนิดนึงค่ะ ผักอีตู่กับลูกโดด ถ่ายมือเดียวก็จะทุลักทุเลเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ แซ่บแล้ว ปิดแก๊สพร้อมขายค่ะ